สวัสดีครับ สำหรับทุกโรงเรียนนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับนักเรียนที่ต้องใช้ก็คือโต๊ะนักเรียนนะครับผมและวันนี้ครับของศิรินาถของเราได้รับออเดอร์ชุดโต๊ะนักเรียนไม้ยางพารา จำนวนถ้าเห็นอันนี้ก็เกือบเกือบร้อยชุดเลยนะครับผมแต่เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำครับว่าชุดโต๊ะนักเรียนไม้ยางพารามีขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับผมแล้วก็มีข้อดียังไงทำไมโรงเรียนถึงเลือกใช้รุ่นนี้ครับผมสำหรับโต๊ะนักเรียนไม้ยางพาราที่เห็นในคลิปนี้นะครับก็คือจะเป็นของระดับมัธยมซึ่งจะมีขนาดกว้าง หกสิบ ลึก สี่สิบ ความสูงของโต๊ะจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เซนนะครับผม ส่วนระดับประถมจะเตี้ยลงไป สิบ เซนครับจะอยู่ที่ขนาด ความสูงจะอยู่ที่ หกสิบห้า ซอมอแต่ขนาดความกว้างจะน้อยลงมานิดนึงครับความกว้างจะเหลืออยู่ที่ ห้าสิบห้า เซนครับ ส่วนระดับอนุบาลก็มีเช่นกันครับก็จะเตี้ยกว่าระดับประถมไปอีก สิบ เซนก็คือความสูงจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า เซน แต่ความกว้างก็จะเท่ากับระดับมัธยมครับเพราะฉะนั้นสำหรับโต๊ะนักเรียนมัดไม้ยางพาราตัวนี้ เลือกใช้ได้สำหรับนักเรียนอนุบาลประถมและมัธยมครับผม ส่วนข้อดีนะครับผม แน่นอนครับเราไม่สามารถห้ามนักเรียนให้ขีดเขียนเล่นได้บนโต๊ะนะครับทุกปีก็จะเจอปัญหานักเรียนเขียนขีดบนโต๊ะเล่นแต่ข้อดีของโต๊ะนักเรียนไม้ยางหรือไม้จริงอะครับเมื่อถึงเวลาก็สามารถใช้กระดาษทรายขัดแล้วก็เคลือบยูรีเทนใหม่ได้เพราะฉะนั้นในปีต่อๆไปก็จะเหมือนเป็นโต๊ะนักเรียนใหม่ขึ้นมาเลยครับผม สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมหรือข้อมูลเพิ่มเติมนะครับลูกค้าสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ Sirinath Smarthome ดอท คอม นะครับซึ่งนอกจากรายละเอียดของชุดโต๊ะนักเรียนไม้ยางพารารุ่นนี้แล้วเรายังมีรุ่นอื่นๆให้เลือกอีกมากมายนะครับและสำหรับชุดโต๊ะนักเรียนนะครับเราสามารถจัดส่งหรือเราอาจจะสามารถนัดรับกันได้ทั่วประเทศนะครับถ้ามีจำนวนที่เพียงพอที่จะจัดรถได้นะครับอย่างเช่นที่ท่านเห็นนะครับก็อันนี้จะมีโรงเรียนเข้ามารับเกือบเกือบร้อยชุดเลยครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ